สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Among Us กันนะคะ วันนี้เนี่ยปอก็มากับชาวแก๊งนะจ๊ะ แต่ว่าในรอบนี้นะคะเราจะมาเล่นแบบว่าภาพขาวดำนะคะ แล้วก็จะตั้งชื่อเหมือนกันด้วยนะคะ โอ้โห ก็คือเพิ่มความยากเข้าไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็เราจะมาดูความวุ่นวายในวันนี้นะคะว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนแล้วก็จะเล่นยากขนาดไหนนะคะ ไปค่ะไปลุยกันเลยค่ะ
มาเปลี่ยนแก๊งไข่ดาวแก๊งไข่ดาวมาแล้วครับไข่ดาวไข่ไก่ไข่เป็ดไข่เขี้ยวม้ามาแล้วครับไข่ดาวไข่ไก่ไข่เป็ดไข่เยี่ยวม้าไข่นกกระทา
ปวดหัวเลย
เอาละตอนนี้แก๊งไข่พิเศษมาเราเริ่มออกปฏิบัติการกันดีกว่า
ตัวเองให้เจอ
ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย
ยานก็สั่นจังวะ
ไป โอเค ทำภารกิจกันเหมือนเดิมเลยนะคะผม ก็คือเราเนี่ยได้ quest รูดการ์ดอีกแล้วเหรอ โห ฉันเบื่อมาก ฉันไม่เคยรูดได้เลย <laughs> แล้วก็ ต้องมาทำอะไรเอ่ย ทิ้งขยะใช่ไหม ได้เลยครับ โอเค ไปเลย เฮ้ย เหมือนจะมีคนรอฆ่าเราเลยหรือเปล่าเนี่ย อย่านะ อย่านะ อย่าทำผมนะอุ้ยมีคนตาย
อ่ะ
เจอที่ห้องที่มันเป็นเครื่องแอดมินครับผม
แอดมิน
โอ้งั้นผมไม่อยู่ผมอยู่ทางซ้ายมือตรง reactor ตรงห้องไฟตลอด
ผมอยู่ห้องไฟ
ข้าพเจ้าไปเปิดไฟครับผม แต่ว่าเมื่อกี้มีคนที่เป็นเทาเข้ม อันนี้คือไม่รู้ว่าใครนะ อยู่ในห้องเดียวกับแป้ง และพยายามกลั่นแกล้งในการปลดสวิตช์ไฟไม่ให้มันเปิดไฟ
พี่
น่าจะ delay นะ
เป็นพี่
อ้าวทำเพื่อ
ไอไฟอันนั้นเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กขึ้นลงถูกป่ะ
รู้
ใช่ใช่
จับจางกด skip โหวตหน่อยดิ
ทำไม
ตายไปแล้วนี่หว่า
อ้าวจับจางตายว่ะ
อ๋อคุณกำลังล่อซื้อเพื่อนว่าใครคือใคร
พอดีเห็นแป้งอะยืนนานพี่เลยไปลองกดดูแล้วทำไมมันไม่เสร็จสักที
ไม่ประเด็นคือหนูอ่ะกำลังสับสนหนูกำลังพูดกับคนดูอยู่ว่าสรุปอะเวลาเปิดกับปิดอะมันเสียอะไร
จริงพี่งงเหมือนกัน
ฝั่งซ้ายตัวที่สองคือใครอ่ะฝั่งซ้ายตัวที่สองคือใครอ่ะ
ไม่รู้ผมอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย
ไม่ใช่ผมน่ะ
ผมตัวไหนวะ
ถ้าผม skip โหวตอะผมจะรู้ แต่ถ้าผม skip โหวต
แล้วเมื่อกี้ไม้ทำอะไร
ผมอยู่ห้อง reactor แล้วผมก็กำลังเดินไปห้องไฟ เพื่อไปทำ quest ต่อแล้วก็จะจ้าเอ๋กับใครไม่รู้ตกใจก็เดินกลับเลย ใครวะเมื่อกี้
น่าจะผมมั้งผมเดินมาหน้าห้องไฟพอดี
มีใครมี quest สแกนตัวเปล่า
ตรงเตา reactor ทางซ้ายอะ
ผมมี quest สแกนตัว
ไอ้ยะ
ผมจำไม่ได้ว่ามีเปล่ายังไม่ได้ดู
งั้นเดี๋ยวทุกคน
หนูไม่มี
ตามไปดูพี่กิตว่าสแกนยังไง
รู้ตัวฆาตกร
เออ
เอาดิครับ
ตามไปดูพี่กิต
แล้วคุณจะจำได้ป่ะผมตัวไหนเนี่ย
เอ้ยถ้าคุณไม่ไปตอนนี้นะ
ไม่รู้
หลังจากที่โหวตเสร็จนะ ถ้าคุณไม่ไปคุณคือฆาตกร
เฮ้ยงั้นเลย
เฮ้ย
งั้นแห่มาหมดเลย
เอ้ย เอาเด้อยากดูเหมือนกันว่าคนสแกนตัวมันเป็นยังไงอยากดูเหมือนกันโชว์ความบริสุทธิ์หน่อยเด้ไป skip ไปก่อนแล้วกันนะ
สรุปไปเป็น quest อื่นหา
มา เราไปดูพี่กิตสแกนตัวกันค่ะทุกคน
ใครไม่โหวต
ขอทำ quest ห้องไฟ
แล้วใครโหวตแล้วนะ
เอ้ยไม่ได้
ใครโหวตฟันห่าง
ตอนนี้มีคนตายไปแล้วหนึ่งคนนะคะ ก็คือพี่จุ้บแจงนะคะที่ตายไปนะคะ ไปค่ะ เราจะไปทำ quest กันที่นี่เลยครับมันคือ โอ้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ลงมาทำที่ห้องนี้เลยนะคะ เป็นห้องอะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นห้องบังคับเลยหรือเปล่าเนี่ยไง อันนี้คือโคตรง่ายเลยฟรึบเสร็จแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบไปปิดไฟนะคะ รอก่อนอย่าเพิ่งนะไฟ น่าจะมีคนไปทำแล้วนะใช่ไหม ไปครับ237โอเค รู้เรื่องเสร็จแล้ว เฮ้ย มีคนปิดประตูด้วยน่ะ ไม่รู้ว่าใครเหมือนเอ้า ไม่ ฉันโดนฆ่าตายอย่างเลือดเย็น ไม่มีคนฆ่าฉัน
อ่านเกินไปเปล่าพวกคุณ
ไม่รู้ผมเดินติดตัวอยู่กับใครไม่รู้ตะกี้
ยังไงคะ
ผมรูดบัตรอยู่
ผมเดินติดประตูอยู่กับคน
โหวตพี่กิตอยู่กับพี่
ผมเป็นคนโหวตเฮ้ยแต่ผมเห็นนะว่าแป้งอ่ะลุกลี้ลุกลนอ่ะ
ไม่ตำแหน่งกิตตรงไหน
เดี๋ยวนะ
กิต
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ตำแหน่งกิตใน
หนูทำอะไรหนูลุกลี้ลุกลนอะไร
ไม่รู้
ตำแหน่งผมน่าจะบนขวา <laughs> น่าจะบนขวา
โอเคงั้นพี่
ค่อนข้างยากนะคะเนี่ย
คิดว่าคนที่อยู่บนหัวป๊อปเป็นฆาตกร
อุ้ย
พี่ป๊อปคือใครอ่ะ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
บนหัวผม
หัวคนโหวตเหรอ
พี่ป๊อปคือใครพี่ป๊อปคือใคร
บนหัวคนทรโขงอ่ะ
ป๊อปคุณ
เป็นคนโหวตไง
ผม skip โหวตไปอะไรเงี้ยดูว่าตัวเองดูว่าตัวเองอยู่ไหน
แล้วไอ้ขวาล่างโหวตใคร
โหวตคนที่สองจากทางซ้ายบน
ทำไมพี่คิดว่าคนนั้นเป็นอ่ะ
ก็เพราะพี่คิดว่าคนนั้นเป็นเว้ยพี่ว่าจากหลักฐานและรอยนิ้วมือและการเคลื่อนที่ทั้งหมดอ่ะพี่จำชื่อได้ว่าคนนี้เนี่ยมันจะเดิน
แล้วคนนั้นคือใครอ่ะ
มันจะเดิน
คนนั้นอ่ะคือผมรูดบัตรอยู่
จริงเหรอ
เอ้า
ใช่เหรอ
เออเพราะผมยังไม่ได้โหวต
คุณมั่นใจหรือเปล่า
มีคนอยู่ในห้องรูดบัตรกับผม
พี่ชาโม่โดนสงสัยนะคะตอนนี้
ไม่ใช่เราทุกคนโหวตตามพี่อยู่บนเลย
ผมไม่เห็นคุณรูดบัตรเลยนะ
ผมอยู่ตรงที่รูดบัตร
เฮ้ย
ห้องรูดบัตรอยู่ที่ไหน
ในห้องรูดบัตรไงห้องดูกล้องวงจรปิดอ่ะ
เฮ้ยฟังก่อนแสดงว่าผมอ่ะพี่ชาโมยืนยันได้เพราะว่าผมกำลังอยู่ตรงแผงไฟฟ้ากำลังดาวน์โหลดข้อมูลอยู่
ใช่แล้วผมมาอยู่ห้องเดียวกับป๊อป
ไม่งั้นก็อีกคนนึงคือไอ้สีซีดที่อยู่บนหัวพี่ทางขวาคนที่สองตรงกลาง
สีซีดเหรอไอซีดอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มัน
ไม่ไอซีดคือหนู
เอาไม่ skip โหวตอ่ะ
ไอซีดคือหนู
เอาชาโม bye bye
ไม่ได้ทำ
bye bye
พี่ว่าเรากำจัดฆาตกรไปได้ละยอดเยี่ยมมากทุกคนทำได้ดี
เฮ้ยคุณเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ผมก็บอกว่าไอ้แป้งเป็น
My God
ว่าแล้วว่าแป้ง
ยังไงทำไมนะ
แป้งอะร้อนลน
หนูร้อนลนยังไงก็หนูไม่ได้เป็นหนูไม่ได้ฆ่าหนูไม่ได้ฆ่าใครเลย
แล้วใครเป็นอ่ะ
ใครเป็น
ฮะ
ฆ่าเอง
ปานกับใคร
หนูเอง
ไอ้แป้งเป็น
เกมจบแล้วยังโกหกเพื่อนนะคนอย่างนี้คิดดูดิคนยังไงอ่ะ
ไม่คือแป้งอะฆ่าไปแค่คนเดียวเองนอกนั้นในปางฆ่าหมดเลยและไอ้ช็อตตอนนั้นอะบริเวณทางเดินอะคือปางฆ่าแล้วแป้งเห็นใช่ไหมแป้งก็เลยเดินหนีก็คือเราอะเป็นคนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่แล้วไง
โอ้ยใจบุญเนาะ
ผมมาโดนพวกคุณโหวตออกทั้งที่ผมรูดบัตรอยู่
ไม่แต่หนูว่าโหวตตามพี่อิ๋วเพราะว่าพี่อิ๋วสันนิษฐานว่าคนนี้เป็นหนูก็เลยเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่เสื้อสีแดงนี่หว่าโอเคกันก็ได้
ฆาตกรมันก็ตามน้ำอยู่แล้วไง
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน